อ่ะ
เราขอเธอแต่งงาน
เอาไหมเอ้ย น้ำหก
เพราะเธอคือคนเดียวในชีวิต ที่เราอยากจะยอมแพ้
กินนะ
เรารักเธอมากนะจิ๊บ แต่งงานกับเรานะ
โอ้ย เออดี
ใส่น้ำเข้าไปอีกสิลูก สีมันน้อยไอ้สีมันเยอะน้ำมันน้อย ใส่น้ำเข้าไปอีกมันก็ระบายได้อีกที่เต็มอ่ะ
เธอแพ้เรา
จุ่มน้ำเลยเออ
ลีลานักนะ
ก็เธอแหละ จะพูดได้ยากทำไม เราความผิดไม่มา
ก็เรารู้ว่าเธอไม่ได้โง่
แม่ระบายให้ดู มา นี่ใส่น้ำนี้ใช่ปะ เนี่ยมันสามารถระบายได้เลยเห็นปะ โอ้ไม่เปลืองสีด้วย
แล้วแต่
เอาเหมือนทาสีบานสิ
เออ แบบนี้มันก็เนี่ยกระดาษมันโอเคอยู่ เนี่ยเห็นไหมใส่น้ำใส่น้ำแล้วก็ระบายไวๆมันจะได้ไม่เปลืองสี เออ
หรือไม่
ไอ้บ้า
ตั้งตั้งคู่กัน เออ
ตั้งคุณตั้งให้เป็นคุณคุณ
อืม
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 ทำเป็นสี
อืม
สีฟ้า
เช็ดพู่กันให้สะอาด เช็ดตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยมันเปื้อนเห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย อืม
เมื่อเราจะแข้งเลย
อืม
เมื่อเราจะแข้งเลย
อืม
โอ้โหสีน้ำเงินจะหมด เปิดเพลงอะไรไม่รู้
พอดูหนัง เออรักเออเลอไง
เอา
อ้าวจบแล้วเหรอ
เอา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 อันนี้
ไม่ได้ดูเลย
เอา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 
มีสีขาวด้วยเหรอ สีขาวตังน่ะ อ๋อ ผสม ทำสีอะไร ใส่น้ำอีก
จืด
ทำสีอะไรลูก
โอ้
สีฟ้าโอ้ เว้นเว้นขาวหน่อยทำเว้นเว้นสีขาวแบบแสงสะท้อนเงี้ยอ่านั่นแหละ
ไอ้ มันเข้าไปไหนเนี่ย
พอเร็ว
เรื่องราวสนุกของเพื่อนซี้สามเกลอ
ทาไวๆดิ ทาช้านี่แม่ทายดูได้เอามือออกเอามือออกมือออกอ่า
ป๋อมแปม แป๋วแหวว และตรงตรงที่จะมาชวนเพื่อนๆร่วมผจญภัยไปในโลกกว้าง
เว้นขาวเงี้ย
รู้ทันต่ออันตรายรอบ
ตัวนั้นเว้นเป็นหรือเปล่า
อ
ตัว
เนี่ยแค่นี้แหละ
ืม
การปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกัน
เว้นขาวๆมันจะได้สวยๆพอแล้วลูก
ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์
พอพอพอ ล้างพู่กันได้เลย
เวลาหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที
พอแล้วสีฟ้าพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาเติมให้มันแห้งก่อน
เริ่ม เสาร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ ห้ามพลาดนะคะ
เช็ดพู่กันให้สะอาดเช็ด
ต่อไปสีดำ
เช็ดให้แห้ง
พวกเขาต้องสู้แค่ไหนตามมาฟิวเวอร์ไป
โอ้
อืม
อร่อยริมทางแล้วอิ่มกลับบ้านพร้อมแรงบันดาลใจ
ทำสีอะไรต่อ
บริการเสียงบรรยายภาพ
สี่ล้อ
ทำสีล้อสีอะไรล่ะ
สีดำ
สีดำ
และคำบรรยายแทนเสียง
สีดำปิ๊ปี้เลย
อืม อืม เอาน้ำใส่หน่อย
เชฟข้าง
เดี๋ยวเราจะได้ใช้ได้เยอะๆไง
เวลาห้านาฬิกาทาง
ได้ไม่เปลืองสี
True for You
อืม อ่าทาได้แล้วลูก
ติ๊ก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 
กีฬาสดบันเทิงดีช่อง
ติ๊ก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 
ยี่สิบสี่ True for You
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตั้งตั้งพู่กันใส่น้ำเยอะๆหน่อย จุ่มน้ำนิดนึงอ่า โอเคเว้นสีขาวไว้เออพอแล้วลูก เว้นขาวอืม
ขอขอบคุณ
ทำแบบ
ด้วย
True ห้าจีใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า
ทำแบบล้อหน้านี่ ใส่ดำอีกนิดนึง เนี่ยแม่ทำทาแล้ว
และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
เนี่ยอ่าลูก อืมโอเค
โอเคเสร็จเลย
อืมล้างพู่กันเช็ดให้แห้ง
โอ้
เช็ดขอบให้
เก่งมาก
แห้ง วางลงโอ้โหสวยจังเลย
อืม
ถือว่า เยี่ยบ้าง